สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ ป้ายไฟแท็กซี่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเหลือแค่ 18 ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมแล้วไม่รู้ว่าสต็อกเนี่ยจะกลับมามีอีกเมื่อไหร่นะครับผม สำหรับตัวนี้ครับติดตั้งง่ายๆครับ ขอแค่เพียงใช้เนี่ยครับที่จุดบุหรี่นะครับ ติดตั้งเสียบแล้วใช้งานได้เลยครับผมง่ายมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีนี่ครับสวิตช์ในการเปลี่ยนสีไฟนะครับ แล้วก็เปิดปิดนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ สีเขียวก็ดีนะครับ ผมเอาใจสายแต่งรถแบบสุดๆนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าสีไฟเนี่ยมันสวยแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังเป็นปิดอยู่ แล้วผมจะมาปรับเป็นสีเขียวนะครับ ครับผมกดสวิตช์มาเรียบร้อยเป็นสีเขียวครับผม แล้วก็ถ้าอยากปิดไฟก็เป็นสวิตช์กลางครับ ก็จะปิดไฟแล้วก็ปรับเป็นสีแดงได้ครับผมเรียกได้ว่าครบเครื่องครับสำหรับสายแต่งรถนะครับ จะทำให้รถแท็กซี่เนี่ยข้างหน้ามีความโดดเด่นกว่า จากไฟว่างทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเสริมมากกว่าไฟว่างทั่วไปก็ได้ครับ เอาใจสายแต่งรถนะครับผม ตอนนี้คือผมบอกเลยว่าเหลือเพียงแค่ 18 ตัวเท่านั้นนะครับผม ใครเห็นคลิปนี้ก่อนนะครับผม มีสิทธิ์ก่อนนะครับ ก่อนที่ของจะหมดนะครับ รีบๆเลยครับผม จัดจำหน่ายโดย profitto นะครับ ขอบคุณครับ